สวัสดีครับ ผมนายแวอุสมานแวหามะนะครับ รหัส 053 สาขาการจัดการจากวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ออกมานำเสนอการพูดอย่างเป็นทางการเรื่องข้าวยำ มีอาจารย์ฮายาตีหะยิมะยิเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาครับ ในยุคสถานการณ์ปัจจุบันทุกคน work home กันทุกคนอยู่บ้านเรียนที่บ้านทำงานที่บ้านแต่อยู่แต่บ้าน ทำอย่างไรถึงจะได้เงิน ใครอยากเปิดร้านขายข้าวยำบ้างเอ่ย ผมมีสูตรอาหารข้าวยำแบบง่ายๆ ทานตอนเช้าอร่อยที่สุดตอนเที่ยงไม่ work นะครับ ผมไม่แนะนำ
ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้ปลาป่นหรือว่าซามาอิแก อันนี้ผัก แล้วก็บีหุนหรือว่าเส้นกลางนั่นเอง แล้วก็มะพร้าวคั่วหรือว่าซามายอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำบูดูนะครับ อันนี้ก็ไก่ทอดแล้วแต่คนที่ชอบนะครับ ผมชอบกินไก่ทอด บางคนก็จะกินแบบไข่ต้ม แล้วแต่สะดวกเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยที่ใส่ดอกอัญชันลงไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ตักข้าวใส่จานนะครับ ตักที่เราจะกินเลยนะครับ แบบพอประมาณ ที่สำคัญเลย เราก็ต้องไม่ลืมน้ำบูดูนะครับ ทำเองก็ได้หรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จรูปก็มีขายนะครับ แล้วแต่สะดวก ใส่แบบไม่ต้องเยอะพอประมาณเดี๋ยวเค็ม แล้วก็เราก็โรยปลาป่นไป สักช้อน ปลาป่นเสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวคั่วไป หรือว่าสามายอเองนะครับ ใส่ช้อนเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็หยิบเส้นกลางหรือว่าบีหุนนะครับ ใส่ไปนะครับ แล้วก็ผักนะครับ กวาดให้เรียบแล้วนะครับ พอดีเหลือแค่นี้แล้ว ตักใส่ไปเลย โรยเข้าไป แล้วก็ใส่พริกนะครับ แล้วแต่คนจะกินเลยนะครับ บางคนก็ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ บางคนชอบกินเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ อีกอย่างคือไก่ทอดนะครับ อย่างที่บอกผมชอบมากเลยนะครับ ไก่ทอด แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว กินพร้อมผักสตอ อร่อยมากเลยนะครับ
ยังไงก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ